รับไปหนึ่งพวงครับปลากดเขื่อนลำพระเพลิงครับ เป็นไงครับพี่วิน
อืม แจ๋วเลยครับวันนี้สองโป้เลยไลฟ์สองไลฟ์
แจ๋ว เออ พาพี่วินมาลงน้ำนะครับก็พอได้กินนะครับ
อืม
ปลากดนะปลากดเขื่อนลำพระเพลิงครับพี่น้องใสสวยๆครับกำลังต้ม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไปดำน้ำยิงปลากดแล้วก็เก็บปูนะครับชวนพี่วินมาเก็บปูกัน พี่วินคนที่พาผมขึ้นเขาไปเก็บหอยหอมนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าพี่วินอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าสันเขื่อนเขาปิดนะครับผมมาฝั่งนี้ให้พี่วินเอารถจอดทางนู้นเดี๋ยวผมเอาเรือจากตรงนี้ไปรับแกที่นู่นชวนพี่วินมาจับปูนะครับจับปูในเขื่อนคอยติดตามดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปูหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมดำปลากดด้วยกลางคืนนะครับเผื่อได้ปลาฝากไปพี่วินกลับบ้านนะครับ แล้วก็ เผื่อมีกุ้งกล้ามแดงนะครับจัดไปครับฝากกดไลค์กดติดตามคอยติดตามรับชมกันจัดไป นี่นะครับพี่วินครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ลงเรือ <laughs> พี่วินบอกอยู่แต่ป่าจะดง
ครั้งแรกครับ ขึ้นเขาอย่างเดียววันนี้ลงเรือ
<laughs> ขึ้นเขาอย่างเดียววันนี้ลงน้ำครับ
อ่ะ
คนคนคนโคก
เน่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  แล้วพี่พี่อะไรนะพี่
ดูด้วยชูมือด้วย
หมูหมู
พี่หมูนะกับน้องน้องอะไร
หมูหอยคาง
อิงครับ
น้องจริง
อิงครับ
อะไรนะ
อิง
น้องอิง
ครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไป หาจับปูในเขื่อนกันนะครับ
ครับ
ฝากติดตามผลงานกันด้วย โอ้ ผมจะหาเจอ ปลากด ได้แล้ว ปลากดตัวหนึ่งตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่ทันยิงนะตัวเล็ก จัดไปจัดไป เวียนจริงๆนะกุ้งอ่ะ นี่ เจอแล้วกุ้ง กุ้งกาบแดงครับ <laughs> พี่วินได้กินกุ้งกาบแดงแล้ววันนี้ จัดไปหนึ่งตัวครับกุ้งกาบแดงครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีไข่ด้วย
ยิงไปเลยไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกเนี้ยมันเป็นกุ้งเอเลี่ยน ไข่ไม่ไข่ไม่ต้องไป ซีเรียส นี่ปูตัวใหญ่ปูสีม่วง จัดไปเอาที่เด้อปูเนี่ยวะ เดี๋ยวไปค้นหาเอา เอ้ยยิงปลาไหลไม่ถูกหงึดหลาย เอ้ยยังว่ะ ปลากระทิงตัวยังใหญ่โอ้ยยิงไม่อยู่ โอ้ยเดี๋ยว ฝน หัวแหลมก่อน โอ้โหทำไมเปียกงั้นอ่ะ <laughs> โอ้ลุยน่าดูพี่วินก็ได้ <laughs> ปลาบูตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดเลยพี่วินอ่ะ <laughs> ไอปูเยอะไหม
เราพอได้อยู่
ไหนปู ไหนยกเดี๋ยวดู เออ เอาไหมเดี๋ยวเนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวตกน้ำ เออนี่ครับ
พอได้
โอ้พอได้อยู่ประมาณสักกิโลสองสามโล ปลาก็ไม่ค่อยเจอแล้วเนี่ยน้ำมันไม่ใสพี่น้อง ปลาปลากดก็ได้นิดเดียว
ก็ได้ถือว่าเจอแล้ว
เดี๋ยวย้ายไปข้างหน้าดีกว่า
ที่จะดำไปเรื่อยหรือว่าจะ
เอาเรือไปข้างหน้านี่ อ่ะระวังเงี้ยงปลากดนะพี่ เพราะว่าไม่ได้หักเงี้ยงมันถุงถุงมือไม่ได้เอามา ถุงมือไม่ได้มาจับยากมากเดี๋ยวย้ายไปข้างหน้าดีกว่า ยิงแล้วหลุด ขึ้นลูกใหม่แล้วก็ตามซ้ำครับอีกจึ๊กขึ้นลูกไวอยู่ ได้ตัวครับ ได้แกง สวยๆครับ แจ๋ว นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ <laughs> เป็นไงครับพี่วิน
แจ๋วเลย
เออปลากดล้วนๆครับพี่น้อง พี่วินได้
ครั้งแรกครั้งแรก
หิ้วปลากดนะครับ
ครั้งครั้งแรกของ
ทริปลงน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> เราพอได้อยู่ประมาณสักสี่ห้าโลได้เนาะ
โอ้ได้อยู่
ถึงไหมเกินเนาะ
ถึงเลย
น่าจะเกิน
ห้าโล
ห้าโลได้นะ
ครับ
ก็พามาจับปูได้ปู
ปูนี่ครับ
นี่ระวังกันปลาหนักเดี๋ยวระวัง ไอ้นั่นมันทิ่มมือนะผมไม่ได้หักเพราะผมไม่ได้เอาถุงมือมา นี่ปูนะ นี่เป็นปู สีม่วงเลยนี่นะครับตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง พอได้อยู่เป็นเรื่องกิน กล้ามมันใหญ่ๆเลย นี่นะครับ ปูเขื่อนปูเขื่อนปูเขาเรียกปูพระเทพนะ รับไปหนึ่งพวงครับปลากดเขื่อนลำพะเพิงครับ เป็นไงครับพี่วิน
อืม แจ๋วเลยครับวันนี้สองโป้เลยไลฟ์สองไลฟ์
แจ๋ว เออ พาพี่วินมาลงน้ำนะครับก็พอได้กินนะครับ
อืม
ปลากดนะปลากดเขื่อนลำพะเพิงครับพี่น้องใสสวยๆครับกำลังต้ม แกงใส่หน่อไม้ส้มนะ จัดไปพี่น้อง
อืม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าผมก็จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับแต่ก่อนผมไปหาหอยหอมเนาะพี่วินบ้านพี่วินนะก็มี
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าพาพี่วินมาหาปลาสักคลิปหน่อย
อืม
อ่าวันนี้ก็พามาไม่ได้ตั้งใจมาพามาหาปลาหรอก
ครับ
จะชวนพี่วินมาหาปูนะครับ ก็ได้ปูหลายอยู่พาพี่วินมาจับปูแล้วก็ส่วนตัวผมก็ดำน้ำยิงปลานะครับก็ได้ปลากดให้พี่วินกลับไปกินที่บ้านอยู่นะครับอ่ะ ก็ขอบคุณพี่วินมากนะครับที่มาเที่ยวหานะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยนี่
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเจอกันพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ